เปิดบันทึกหญิงรักหญิงยุคจีนโบราณ บอกเลยว่านางในคือตัวมัม คำว่า ตุ้ยฉือ เป็นคำศัพท์ที่ปรากฏขึ้นจากกลุ่มนางในในสมัยราชวงศ์ฮั่น มีความหมายถึงความรักในเชิงชู้สาวระหว่างนางในด้วยกัน หากแปลตรงตัวก็จะสื่อถึงการกินเป็นคู่ มีนัยยะสื่อถึงการกินกันเอง หรือการร่วมเพศระหว่างหญิงกับหญิง คำนี้มักถูกนำมาใช้อธิบายความสัมพันธ์ระหว่างข้าหลวงหญิงในพระราชวัง ในบางคู่รักจะมีคนหนึ่งแต่งกายเป็นชาย อีกคนแต่งกายเป็นหญิง ทั้งสองอยู่กินกันและเรียกกันว่าสามีภรรยา ขุนนางจีนท่านหนึ่งในยุคสามก๊กได้นิยามความรักระหว่างหญิงสองคนเอาไว้ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นตอนที่หญิงในวังสองคนอยู่กินกันฉันสามีภรรยา ซึ่งจะเกิดขึ้นในหมู่ข้าทาสบริวารและเหล่านางในของจักรพรรดิ เช่น ในช่วงการครองราชย์ของจักรพรรดิฮั่นเฉิง ก็เกิดเรื่องราวความสัมพันธ์เชิงชู้สาวอันลือลั่น ระหว่างสาวใช้สองคนที่ชื่อว่าเต้าฝางและเฉากง ส่วนในสมัยราชวงศ์ถังก็มีบันทึกความสัมพันธ์ระหว่างแม่ชีชาวพุทธและนักพรตหญิงลัทธิเต่าเอาไว้ด้วยเช่นกันนอกจากนี้บันทึกต้งเฉียนจื่อหรือหนังสือโป๊จีนสมัยโบราณ ซึ่งว่ากันว่าถูกเขียนขึ้นช่วงศตวรรษที่ 5 ก็มีการวาดภาพการมีเพศสัมพันธ์ระหว่างผู้หญิงสองคนเอาไว้ เผยให้เห็นหนึ่งในกระบวนท่าที่เรียกว่าระบำคู่หงสีน้ำเงินตัวเมีย ซึ่งเป็นการมีเพศสัมพันธ์กันในท่าตีชิง หรือการที่อวัยวะเพศหญิงของทั้งสองกระทบหรือเสียดสีกัน ต่อมาในสมัยราชวงศ์หมิงและชิง มีภาพวาดอีโรติกของพ่อค้าที่กำลังแอบขาย sex toy หรือของเล่นทางเพศให้กับเหล่าสาวใช้ในราชสำนัก ซึ่งทำให้พวกนางสามารถทำกิจกรรมทางเพศร่วมกันได้โดยไม่จำเป็นต้องพึ่งพาบุรุษ ทั้งยังมีบันทึกถึงเรื่องราวของฮองเฮาบางพระองค์ที่ถูกจักรพรรดิลงโทษ หลังพระองค์พบว่าไปหลับนอนกับนางใน แม้ว่าองค์จักรพรรดิเองก็แอบเลี้ยงสนมชายไว้เช่นกัน ต่อมาคำว่าตุ้ยฉือก็ยังขยายออกไป โดยนอกจากความรักเชิงชู้สาวระหว่างขุนนางหญิงกับนางในแล้ว ก็ยังสื่อถึงความรักเชิงชู้สาวระหว่างขุนนางที่เป็นผู้ชายกับนางในด้วยเช่นกัน สำหรับครอบครัวที่สามีมีภรรยาหลายคนในยุคจีนโบราณ พฤติกรรมหญิงรักหญิงกล่าวได้ว่าเป็นเรื่องยากที่จะห้ามได้ และบางครั้งก็สามารถยอมรับได้ หรือกระทั่งได้รับการสนับสนุนด้วยซ้ำเห็นได้จากตำราสอนเรื่องเพศสัมพันธ์ในยุคถังเล่มหนึ่ง ที่นอกจากจะให้คำแนะนำสำหรับบุรุษที่อยากเพลิดเพลินกับสตรีสองคนในคราเดียวกันแล้ว ยังช่วยสอนให้สตรีสองคนเสพสมไปกับการสัมผัสอวัยวะเพศของกันและกันด้วย